เบสทำไรแล้วนั่นเบส เบสนี่วันๆถ้าไม่ได้ดอนไม่ได้ ต้องอยู่ในรั้วเพราะเบสชอบลาย รถเครื่องบางคัน แค่เอิร์ดเบส เบสก็จะลายจะไปสุดพ้นหน้าบ้าน เบสทำไรเบส ฟันหักแล้วเดี๋ยวนั้นมันเจ็บวันก่อนมันฟัดกับแมวมันเจ็บปะอยู่ไหมนั้น เลมันเลมัน จะกินทำไม บานาน่าเธอยังไม่สุกทีอะเจ็บไหมนั่นนะ เลทำหน้าทำตา หน้าอย่าเลหน้าเลดิ ทำหน้าหล่อหน่อยดิทำหน้าหล่อทำหน้ารักทำยังไง <laughs> โดนไดโลเบสแก เบสนะคะ วันนี้ไปเล่นเทือกมาที่คลองน้ำไม่อาบที เนี่ย โดนอย่างแรงเลย นี่ เบสมีขนตรงนี้ด้วยนะคะเหมือนหมาป่าเลย เบสพ่อเธอเป็นหมาป่าหรือเปล่าเบส ไหนจับมือจับมือ ออกซูออกซู ออกซูหิวข้าวหรือยัง กินข้าวไหมเบส ไหนข้าว กินข้าวหรือกินเรียนบอกมาเร็วๆกล้วยไม่สุกอดกินกล้วยแหลมันตา มาเร็วมาเร็วอย่ากัดเดี๋ยวเจ็บปาก บอกว่าอย่ากัดฟังไม่ถูกเอาโอ้ย กระโดดเบส jumping เบส jumping แล้วเบสนี่เบส jumping กระโดดกระโดด เบส jumping ก่อนเร็ว jumping jumping มาเร็วมาเร็วมา กระโดดเร็วกระโดดกระโดด